สวัสดีครับ ผมนาย Narongsak Rajchsak นะครับ ตัวแทนกลุ่มสุนทรีสบัดเลอ รหัสกลุ่ม CA-003 นะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนองานบูรณาการอาชีพวิชาสุนทรียศาสตร์ในการจัดการชีวิตนะครับ วิชาชีพที่เราเลือกมาวันนี้ก็คือวิชาชีพครูนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็หัวข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างปรัชญาในการดำรงชีวิตบนความหลากหลายทางสังคม และก็วัฒนธรรมบนวิชาชีพครูนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าปรัชญาเนี่ยหมายถึงแนวคิดคติหรือว่าความเชื่อนะครับ ซึ่งปรัชญาในการดำรงชีวิตของวิชาชีพครูเนี่ยก็คือแนวคิดที่ปฏิบัติต่อผู้เรียนอย่างเท่าเทียมนะครับ ถึงแม้ว่าผู้เรียนเนี่ยจะมาจากสังคมและก็วัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ ทั้งในด้านทักษะที่ใช้ในการดำรงชีวิต ทักษะในการทำงานในแต่ละสายอาชีพ และก็ทักษะทางสังคมนะครับ เพื่อใช้ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่เราต้องพบเจอนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถพัฒนาตนเอง และก็เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หัวข้อที่สองเนี่ยเราจะพูดถึงแนวคิดในการดำรงชีวิตบนความหลากหลายทางสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับ ก็แนวคิดสำหรับการประกอบอาชีพครูนะครับ คือการเป็นทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะครับ ซึ่งการเป็นผู้ให้เนี่ยก็หมายถึงการที่พร้อมที่จะให้ทั้งความรู้ทัศนคติและก็ความสุขแก่ผู้เรียนนะครับ เพื่อที่จะเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิตของผู้เรียนเอง และก็ส่งผลต่ออนาคตของผู้เรียนด้วยนะครับ ส่วนการเป็นผู้รับเนี่ยก็หมายถึงการที่พร้อมจะรับฟังปัญหาของนักเรียนนะครับ รับฟังข้อคิดเห็นจากนักเรียนเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงและก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับผม ส่วนในหัวข้อที่สามนะครับ เราจะพูดถึงหลักการทางด้านสุขภาพ ด้านความปลอดภัย และก็ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งด้านสุขภาพเนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะครับ ที่อาจจะมีเวลาพักผ่อนน้อย เพราะว่านอกจากการเรียนการสอนแล้วเนี่ยบางครั้งก็อาจจะต้องได้ออกไปงานวิชาการนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีเวลาพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ แต่ว่าถ้าหากเราเนี่ยสามารถจัดสรรเวลาได้นะครับ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาในด้านนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของด้านความปลอดภัยนะครับ เนื่องจากว่าอาชีพครูเนี่ยต้องทำงานอยู่ในรั้วของสถานศึกษาอยู่แล้วนะครับ ทำให้ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงนะครับ เพราะว่าเป็นสถานศึกษา มีกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จึงทำให้ด้านความปลอดภัยในอาชีพครูเนี่ยก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงเลยนะครับ ส่วนในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็หมายถึงสภาพแวดล้อมในที่ทำงานนะครับ การพบเจอเพื่อนร่วมงาน พบเจอผู้คนนะครับ ซึ่งทั้งสามด้านที่กล่าวมานะครับ ก็มีความสัมพันธ์กันมากเลยนะครับ เพราะถ้าหากด้านสุขภาพ ด้านความปลอดภัย แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เกิดความไม่พึงประสงค์ขึ้นเนี่ย ก็อาจจะส่งผลต่อผู้เรียนได้นะครับ ไม่มากก็น้อย ไปต่อกันในหัวข้อที่สี่เลยนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของพฤติกรรมทางด้านคุณธรรม และก็จริยธรรมนะครับ โดยที่มุ่งเน้นความซื่อสัตย์และก็ความมีวินัยนะครับ ซึ่งในวิชาชีพครูเนี่ย พฤติกรรมทางคุณธรรมเนี่ยก็จะหมายถึงการตัดสินคะแนนด้วยความยุติธรรม ไม่ลำเอียงนะครับ ส่วนในด้านจริยธรรมเนี่ยก็พูดถึงการไม่มีอคติต่อนักเรียน ปฏิบัติกับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับ ส่วนในเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกระทำด้วยความจริงใจอย่างตรงไปตรงมา ส่วนในเรื่องของความมีวินัยก็จะพูดถึงในในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อบังคับของมหาวิทยาลัยหรือว่าสถานศึกษาที่กำหนดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้สังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าวินัยเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับในวิชาชีพครู เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียน แล้วก็ แสดงถึงความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองนะครับ ส่วนหัวข้อต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็กฎหมายในชีวิตประจำวันเนี่ยก็อยู่กับเราในทุกที่อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ในด้านของวิชาชีพครูเนี่ยก็มีกฎหมายในด้านของการห้ามทำร้ายเด็กนักเรียน หรือกดขี่ข่มเหงนักเรียนนะครับ ซึ่งนอกจากทางด้านกฎหมายในวิชาชีพครูแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ ก็ จรรยาบรรณวิชาชีพครูเนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของการแชร์ประสบการณ์หรือการแชร์ความรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างมากที่สุดนะครับ ไม่ยึดถือความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้เรียนเสมอนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริม แล้วก็ปรับทัศนคติของผู้เรียนนะครับ เพื่อที่จะให้ทั้งคุณครูแล้วก็ผู้เรียนเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายต่อหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีที่สุดนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างพระราชบัญญัติวิชาชีพครูนะครับ แล้วก็เป็น ภาพตัวอย่างข้อบังคับของครุสภาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็อยากจะชักชวนเพื่อนๆเนี่ยให้มาดูคลิปวิดีโอของเราเยอะๆนะครับ แล้วก็อาชีพครูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เป็นหน้าเป็นตา และก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอาชีพครูเนี่ยก็เป็นอาชีพที่พัฒนาบุคลากรให้เป็นคนดี แล้วก็คนเก่งนะครับ ซึ่งในอาชีพครูเนี่ย นอกจากจะเป็นอาชีพครูแล้วเนี่ยก็ยังมีจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถรวมทั้งความรักในการเป็นครูบ่มเพาะสร้างบุคลากรที่ดีให้แก่สังคมนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยหากได้รับข้าราชการนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่มั่นคง แล้วก็ มีสวัสดิการที่ดีนะครับ ก็ที่กล่าวมานะครับ เป็นข้อดีคร่าวๆของวิชาชีพครูนะครับ ก็อยากจะชวนชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยให้มาสนใจในอาชีพครูมากขึ้น แล้วก็หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาเสนอวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ